ยายตกใจหมดเลย โอ้ยายตกใจหมดเลยนอนคู่กันทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ อืมคองคอร์ดเลี้ยงน้องเหรอลูก คองคอร์ดเลี้ยงน้องบุญธรรมเหรอคะคองคอร์ดเลี้ยงส้มหล่นเหรอลูกอืม ทำไมน้องน่ารักจังเลย อืม เลี้ยงน้องเหรอครับ ว้าว ส้มหล่นนอนกับพ่อบุญธรรมเหรอลูกส้มหล่นจ๋า ส้มหล่นนอนกับพ่อบุญธรรมเหรอลูกอืม ทำไมน่ารักจังเลย ยายตกใจหมดเลยยายเข้ามา น่ารัก น่ารัก ว่าไงนอนน่ารักจังเลยว่าไงคะ อ่ะนอนต่อสลูกยายไม่กลัวแล้วนะยายไม่กลัวแล้วนะคะ